สวัสดีครับ ผมช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์นะครับผมเบอร์โทรติดต่อ 0828747250 นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูรถก่อนปีใหม่ครับผมมีคันไหนมั่ง เราจะมาปรับเปลี่ยนราคากันนิดหน่อยครับผม ดูที่คันใหญ่เลยครับตู้แอร์คันนี้ครับผมสวยครับ สวยสุดสภาพเตรียมมาจากญี่ปุ่นครับผมใช้งานได้เลยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 320,000 บาทนะครับแอร์เย็น แอร์ครบเต็มระบบครับผมตัวนี้จะเป็น อีสกิเกียร์33นะครับขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์4สูบนะครับผม คันต่อไปก็จะเป็น L1 ครับ รถพิมพ์นิยมครับผม L1 205 เกียร์ shuttle นะครับอีสกิเกียร์ shuttle นะครับขับเคลื่อน4ล้อครับผม มาพร้อมโรตารี่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับผม ระบบหางธรรมดานะครับ ตัวนี้เกียร์ shuttle ครับผม ครับ 145,000 บาทนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียด ลงรูปไว้ อยู่ในข้างล่างนะครับผม ครับทีนี้เราผมจะทำคลิปบอกราคาไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีสกิครับผม ตัวนี้แลนโฮปครับตัวนี้255ครับผม แลนลีดเดอร์นะ25พร้อมโรตารี่เมตร80ครับแต่ฟันโรตารี่ก็ น่าจะสึกแล้วเลยครับ ครับผมแต่ระบบใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ก็ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 1,500 ชั่วโมงนะครับผม คันนี้อยู่ที่ 1,300 ชั่วโมงนะครับ IL1 อยู่ที่ 1,100 ชั่วโมงนะครับตัวนั้น ครับผม เดี๋ยวมาดูตัวต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็น ST A17 ครับ ST A17 นะผมก็คือ17แรงม้าเครื่องยนต์3สูบขับเคลื่อน4ล้อแล้วครับ ตัวนี้ครับ ก็สภาพค่อนข้างสวยอยู่ครับ นี่ครับก็มันก็ไม่สวยเป็นบางชิ้นส่วนเล็กน้อยครับ ก็ตัวนี้แตกมานิดหน่อยครับ แค่นี้เองครับผม ตัวนี้โรตารี่ใหม่มากเลยครับตัวโรตารี่กว้างอยู่เมตร 20ครับ ตัวนี้จะเป็นขับกลางครับสามารถไปย่นได้ครับ ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ ST A17 ตัวนี้นะครับ17แรงม้าครับผม ก็ตัวนี้จะฐานล้อกว้างอยู่เมตรหนึ่งครับ เอ้ย 135,000 บาทครับตัวนี้ ST A17 จะเป็นรุ่นใหม่ละ 135,000 บาทตัวนี้จะเป็นมิซู30แรงตู้แอร์ครับ ตัวนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ ไปเช็ครูปเอาเองเติมน้ำยาใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ 200,000 บาทครับ มาดูตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นยันมานะครับผม20แรงม้าครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับผม พร้อมโรตารี่เช่นกันครับ จะเป็นยันมาครับจะเป็น F 20D ครับตัวนี้เครื่องยนต์3สูบกับเครื่อง4ล้อนะครับ เป็นราคาอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ยันมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คูโบต้านะครับผม เป็น B 1,200นะครับตัวนี้แต่ผมใส่เครื่อง16แรงใส่นะครับเครื่องเก่ามันมามันไม่ดีครับ เครื่องหลวมเครื่องอ่อน ฝาสูบไม่ค่อยดีครับผมเปลี่ยนเครื่องเลย ตัวนี้จะเป็น16แรงครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 85,000 บาทรวมแขนลากครับผม แถมแขนลากไปชุดหนึ่งเป็นรถเล็กครับ ตัวนี้เป็น TU 1,700นะครับผม17แรงม้าเครื่องยนต์3สูบครับอีสกิ TU 1,700ขับเคลื่อน4ล้อครับ ตัวนี้ก็ผมสับยางมาให้ครับยางมันไม่สวยครับ ตัวนี้ยางสวยเลย ใช้งานจริงได้เลยครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับผม เปลี่ยนราคากันนิดนึง ตัวนี้ครับอีสกิ TU 1,700ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิซูครับ15แรงเครื่องยนต์2สูบครับ 35,000 บาท ตัวนี้จะเป็นรถ B24 รถไทยครับปี61 165,000 บาทนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น B 1,600ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทครับ B 1,600ตัวนี้จะเป็นยันมาครับ3แรงขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่องยนต์2สูบ ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผม รถเราก็จะมีตามนี้ครับนู้นอีกคันหนึ่งนะครับผม B 1,600นี่ครับ 48,000 บาทนะครับ B 1,600เอ้ย B 6,000ครับผมตัวทีครับ นี่ครับ B 6,000 48,000 บาทครับผมราคานี้ครับ ตามนี้เลยนะครับผม ผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ก็พิกัดร้านบ้านรวงโรงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผมสวัสดีครับ